ผลการปฏิบัติงานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาสายงานบริหาร โรงเรียนบ้านกุดแข้เปิดสอนในระดับชั้น อนุบาลปีที่ สอง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการพัชราภรณ์ จรุงเกียรติสกล มีบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบ คน ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด หกสิบสาม คน เป็นชาย สามสิบสี่ คน และหญิง ยี่สิบเก้า คน องค์ประกอบที่ หนึ่ง การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ประเด็นที่ หนึ่ง และ สอง การยกระดับผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ โอเน็ต และ เอ็น ที ดำเนินการเป็นขั้นตอนดังนี้ โดยวิเคราะห์ผล ศึกษาตัวชี้วัดและมาตรฐานการเรียนรู้ของวิชาที่บกพร่อง และศึกษาข้อมูลจากเทสบูปิน นำมาสอนซ่อมเสริมในทุกวัน ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกา และสอนซ่อมเสริมใน หนึ่ง เดือนโค้งสุดท้าย ในวันเสาร์และวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ดำเนินการสอบเสมือนจริง ด้วยข้อสอบวินิจฉัยและข้อสอบที่จัดทำขึ้นเอง โดยนำผลที่ได้มาวิเคราะห์ผู้เรียน และนำมาศึกษาว่าขาดตัวชี้วัดและมาตรฐานการเรียนรู้ไหนที่ยังบกพร่อง เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในลำดับต่อไป โดยมีผู้บริหารคณะกรรมการนิเทศให้คำแนะนำแบบกัลยาณมิตร สร้างขวัญและกำลังใจเพื่อเป้าหมายที่สำเร็จร่วมกัน องค์ประกอบที่ สอง การพัฒนาความสามารถพื้นฐานของผู้เรียน ประเด็นที่ สาม การพัฒนาความสามารถด้านการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียน โดยทางโรงเรียนได้มีการดำเนินจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการอ่านเขียน มีการจัดตั้งคณะกรรมการเพื่อดำเนินการจัดทำแผน ดำเนินการจัดกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมภาษาไทยวันละคำหน้าเสาธง กิจกรรมการสอนซ่อมเสริมสำหรับนักเรียนที่มีปัญหา รวมทั้งกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับการอ่านรู้เรื่อง ประเด็นที่ สี่ การพัฒนาความสามารถด้านการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร มีโครงการพัฒนาการเรียนการสอนภาษาอังกฤษในแผนงานปฏิบัติการ มีการดำเนินการกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการจัดตั้งคณะกรรมการในการจัดทำแผน กิจกรรมภาษาอังกฤษวันละคำหน้าเสาธง การจัดวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารในรายวิชาเพิ่มเติมของทุกระดับชั้น ประเด็นที่ ห้า การพัฒนาความสามารถด้านการคิดคำนวณ มีการจัดตั้งคณะกรรมการในการจัดทำแผน มีการจัดกิจกรรมพัฒนาความสามารถในการเรียนการสอนตามแผนพัฒนาการคิดคำนวณ เช่น การท่องสูตรคูณประจำวัน การคิดเลขเร็วภายในห้องเรียน การจัดทำสื่อคณิตศาสตร์ในแผนการจัดการเรียนรู้ รวมถึงมีการนิเทศติดตามอย่างสม่ำเสมอ องค์ประกอบที่ สาม การปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมของผู้เรียน ประเด็นที่ หก การปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมด้านความรับผิดชอบ โรงเรียนได้มีการกำหนดโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมในแผนปฏิบัติการ เพื่อดำเนินการกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียน โดยมีการจัดกิจกรรม เช่น กิจกรรมเข้าค่ายวิถีพุทธกุดแข้ กิจกรรมอบรมจริยธรรมทุกวันศุกร์จากท่านพระครูสุทธิธรรมธาดาเจ้าคณะตำบลดงชน กิจกรรมนั่งสวดมนต์สมาธิทุกวันศุกร์ในคาบลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ องค์ประกอบที่ สี่ การพัฒนาเด็กในระดับปฐมวัย และการพัฒนาความฉลาดทางเชาวน์ปัญญา ไอ คิว ประเด็นที่ เจ็ด การจัดประสบการณ์การเรียนรู้สำหรับเด็กปฐมวัย โรงเรียนได้มีการจัดทำแผนพัฒนาประสบการณ์สำหรับเด็กปฐมวัย ให้มีพัฒนาการทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญาได้ครบถ้วน โดยผ่านแนวคิดตามกิจกรรม หก กิจกรรม เช่น กิจกรรมการเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ กิจกรรมเล่นตามมุม กิจกรรมกลางแจ้ง และกิจกรรมเกมการศึกษาสำหรับเด็กปฐมวัยที่มีคุณภาพและประสิทธิภาพในการจัดการ รวมถึงการดำเนินการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานอย่างสม่ำเสมอ ประเด็นที่ แปด ความฉลาดทางเชาวน์ปัญญา โรงเรียนได้รับการสำรวจความฉลาดทางเชาวน์ปัญญาจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสกลนคร พบว่าความฉลาดทางเชาวน์ปัญญาของโรงเรียนบ้านกุดแข้มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่จุดห้าศูนย์ โดยภาพรวมตำบลดงชน มีความฉลาดทางเชาวน์ปัญญาเพิ่มขึ้น ส่งเสริมระดับความฉลาดทางเชาวน์ปัญญาตามกิจกรรม สาม ก ไม่ว่าจะเป็น กิน จัดอาหารกลางวัน โดยมีการจัดตามเมนูสุขภาพตามหลักโภชนาการด้วยโปรแกรมไทยสคูลลันช์ กระตุ้นด้วยกิจกรรมเสริมทักษะทางสมอง จัดกิจกรรมส่งเสริมความฉลาดทางเชาวน์ปัญญาไม่ว่าจะเป็น กิจกรรมประกวดเขียนเรียงความ คัดลายมือ วาดภาพระบายสีในวันสำคัญต่างๆ กระตุกด้วยกิจกรรม บี บี แอล หลังเลิกแถวทุกวัน กิจกรรมออกกำลังกายในเช้าวันพฤหัสบดี กิจกรรมการแข่งขันกีฬาสีภายในกุดแข้เกม การเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันกีฬาศูนย์เครือข่ายหนองหานหลวง องค์ประกอบที่ ห้า ผลงานดีเด่นของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านกุดแข้ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากกระทรวงแรงงาน ได้รับรางวัลร่วมรณรงค์ส่งเสริม อนุรักษ์การใช้การแต่งกายด้วยผ้าไทยผ้าพื้นเมือง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จังหวัดสกลนคร ผ่านการประเมินผลงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประเภทดีเด่นระดับเงิน รางวัลข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้อำนวยการพัชราภรณ์จรุงเกียรติสกล ได้มีผลงานดังต่อไปนี้ ได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุขประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้ หกสิบสอง ได้รับรางวัลครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน ครูผู้สอนได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุขปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดังต่อไปนี้ หนึ่ง นางสาวธีรพรพรหมลา สอง นางสาววนิดาพันแก้ว สาม นางสาวอรสาจันลือชัย สี่ นางสาวอิมทรัพย์พรหมสาขาณสกลนคร ห้า นางสาวประภารักษ์ Somphaew หก นายสุรศักดิ์ดาบสมเด็จ รางวัลนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดโครงงานคุณธรรมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ได้รับรางวัลเหรียญทอง ในกิจกรรมการประกวดโครงงานคุณธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง ในกิจกรรมการประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ ประเภทสร้างทฤษฎีหรือคำอธิบายทางคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ได้รับรางวัลเหรียญเงิน ในกิจกรรมการประกวดผลงานสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ได้เข้าร่วมการแข่งขันเวทคณิตในงานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ หกสิบเก้า ระดับเขตพื้นที่การศึกษา นี่ก็เป็นผลงานทั้งหมดของโรงเรียนบ้านกุดแข้ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ร่วมรับชมรับฟังในวันนี้ค่ะ